สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านนำความแซ่บมาฝากนะคะ แม่บ้านทำหมูตกครกทานค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ หรือใครจะซื้อมาสไลด์เองก็ได้นะคะ ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ มะม่วง แล้วก็มะนาวค่ะ หอมแขก พริกแดงจินดา กระเทียม น้ำตาล น้ำปลาค่ะ วัตถุดิบก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มกันด้วยนำต้นหอมมาหั่นนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ 2 ต้นนะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ ใบสะระแหน่นะคะ หั่นหยาบๆค่ะ หอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้ค่ะ แม่บ้านใช้หอมแขกนะคะ ครึ่งหัว หั่นแบบนี้นะคะ อย่าให้บางมากนะคะ ซอยๆ แต่ว่าให้หนาประมาณนี้นะคะ แตงกวาค่ะ แม่บ้านใช้ 2 ลูกนะคะ หั่นตัดแบบนี้เลยนะคะ แตงกวาเลือกที่ลูกแน่นๆหน่อยนะคะ เวลาทานเขาจะกรอบแล้วก็อร่อยนะคะ กระเทียม 3-4 กลีบนะคะ พริกแดงจินดา 3 เม็ดค่ะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกได้นะคะ ตำให้พอแหลกนะคะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ มะนาว 2 ซีกค่ะ คนให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ น้ำลายเริ่มแตกแล้วค่ะ หอมมะนาวมากๆ ลองชิมดูนะคะ รสชาติได้แล้วเราก็ใส่หมูที่เรารวนลงไปนะคะ หมูสามชั้นที่รวนนะคะ รวนสุกพอดีนะคะ ไม่สุกมากเกินไปนะคะ หมูจะได้ไม่แข็งกระด้างนะคะ นุ่มอร่อยค่ะ เมนูนี้นะคะ แม่บ้านไปทานบ้านเพื่อนนะคะ ก็เลยขอสูตรเขามาค่ะ อร่อยมากๆติดใจ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีฝรั่งเลยค่ะ ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่ค่ะ แตงกวาค่ะ ใครได้ทานเมนูนี้นะคะ ติดใจทุกคนเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ น้ำลายแตกเลยค่ะ แซ่บมากๆ ใส่หอมแดงลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยมะม่วงซอยนะคะ มะม่วงแม่บ้านออกเปรี้ยวหวานอร่อยรสชาติดีค่ะ ถ้าบ้านใครมะม่วงเปรี้ยวมากก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ แม่บ้านขออนุญาตชิมในครกนะคะ ต้องลองนะ ชิมเรียบร้อยได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ อันนี้ให้ทุกบ้านทุกคนนะคะ ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ ชิมดูเองนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ